ลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้มีดาวย้ายสำคัญที่ส่งผลกับคุณหลายเรื่องเลยครับได้แก่เรื่องโชคลาภเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความเจริญครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับผมกำลังจะมาพูดถึงดาวย้ายประจำเดือนมกราคมที่จะส่งผลสำคัญกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเน้นย้ำนะครับว่าผมพูดถึงลัคนาราศีพฤษภไม่ใช่ราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเนี่ยคือคนที่เกิดช่วงกลางเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนมิถุนาแต่ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่เกิดเดือนไหนก็ได้วันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะใช้เวลาเกิดมาเป็นตัวกำหนดนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปกดผูกดวงนะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิต ไลน์ แอดซินแสครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ใช้โค้ดแนะนำ สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เช็คลัคนาราศีที่ถูกต้องและดาวประจำตัวคุณที่ถูกต้องด้วยนะครับถ้าคุณมั่นใจว่าเป็นลัคนาราศีพฤษภแล้วนะครับค่อยมาฟังกันนะครับดาวดวงแรกเลยนะครับที่ย้ายเข้ามาเดือนมกราคมนี้นะครับก็ได้แก่หมายเลขเก้านะครับเกตนั่นเองนะครับเกตหมายเลขเก้าเนี่ยนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับบาปบุญคุณโทษเป็นหลักเลยครับย้ายเข้ามาส่งผลตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมจนถึงวันที่สองมีนาคมนะครับเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีก็เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทุกๆคนคาดหวังนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความหวังทุกวันที่หนึ่งและสิบหกนะครับก็มักจะขอโชคขอลาภนี่แหละนะครับดาวดวงนี้มันเกี่ยวกับสามเรื่องหลักๆครับก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของต่างประเทศและก็เรื่องของออนไลน์นะครับธุรกิจอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเมื่อเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภนะครับก็แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไปขอพรนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีโอกาสได้โชคได้ลาภสูงมากนะครับหรือบางคนนะครับไม่ได้โชคลาภเป็นเรื่องเงินทองนะครับแต่ว่าอาจจะได้เจอครูบาอาจารย์หรือคนที่มีความสามารถมากนะครับหาตัวจับได้ยากนะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะการเดินทางไปกราบไหว้บูชานะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปติดต่องานไปติดต่อธุรกิจนะก็ได้หมดเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปดาวดวงนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้อดีของมันก็คือดาวดวงนี้ไม่ไม่ได้เป็นศัตรูกับดาวไหนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเลขเก้าเนี่ยเจอกับคู่เลขอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีซะส่วนใหญ่นะจะเจอเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ ก็ได้หมดส่วนที่ผมบอกว่าเจอกับดาวอะไรเนี่ยแปลว่าคุณต้องไปดูว่าคุณมีดาวประจำตัวอยู่ช่องไหนบ้างเราทุกคนเนี่ยจะมีดาวประจำตัวอยู่สิบดวงนะครับก็คือเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ครับสิ่งที่นักพยากรณ์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดนะครับแต่ผมจะพูดนะครับคือผมจะเน้นย้ำเสมอว่าต้องรู้ว่าดาวประจำตัวของตัวเองอยู่ช่องอะไรและผมเองผมก็มีระบบให้คุณตรวจสอบดูได้ฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าไม่รู้เนี่ยไม่ได้นะเออถ้าเกิดสมมุติว่าบอกบอกว่าไม่รู้เพราะไม่มีเครื่องมืออ่ะอันนี้พอฟังขึ้นแต่ถ้ามีเครื่องมือให้แล้วก็ยังไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องของความใส่ใจแล้วนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของความที่รู้หรือไม่รู้แล้วนะครับก็สามารถตรวจดูได้นะครับฟรีเน้นย้ำนะครับฟรีที่ ไลน์ แอดซินแสนะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับกดผูกดวงใช้โค้ดแนะนำ สี่ห้าหก ครับมั่นใจได้ครับเพราะว่ามีผู้ใช้งานมากกว่า หก แสนห้าหมื่น คน ดังนั้นคุณไม่ใช่คนแรกที่ใช้นะครับ แล้วก็ไม่มีการไปทำอะไรที่ทำให้คุณต้องกังวลแน่นอนนะครับ ไม่งั้นคนไม่ใช้เยอะหลัก หกเจ็ด แสนคนแบบนี้แน่นอนนะครับนะก็เมื่อรู้แล้วเราจะเห็นครับว่าดาวประจำตัวเราทั้งสิบเลขเนี่ยอยู่ช่องไหน และเดี๋ยวเราพูดถึงดาวดวงต่อไปเนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับดาวดวงที่สองที่ย้ายเข้ามาส่งผลนะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธครับหมายเลขสี่ดาวพุธเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคมถึงวันที่สามสิบมกราคมงั้นในเดือนนี้เนี่ยดาวพุธจะมีการย้ายสองครั้งนะครับก็คือวันที่สิบเอ็ดกับวันที่สามสิบ สิบเอ็ดถึงสามสิบอยู่ช่องความเจริญดีไหมดีแน่ๆเพราะว่าช่องก็บอกแล้วว่าชื่อช่องความเจริญนะครับความเจริญก้าวหน้านะแต่มันจะเจริญก้าวหน้าจากอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวอะไรเข้ามาอย่างกรณีเนี้ยเป็นดาวพุธเข้ามาดังนั้นก็คือเจริญก้าวหน้าจากคำพูดเพราะว่าดาวพุธคือดาวการเจรจาต่อรองการสื่อสารการพบปะผู้คนการเรียนรู้การเปิดโอกาสใหม่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่กับบ้านเฉยๆไม่เจริญแน่นอนนะครับดังนั้นต้องลุกขึ้นมาออกมาสื่อสารนะครับจะมีโอกาสเอ่อเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับทีนี้มันมีมากขึ้นกว่านี้อีกไหมมีครับถ้าเรามีดาวประจำตัวอยู่ในช่องนี้เป็นดาวที่ดีกับดาวพุธนะครับจะดีมากขึ้นกว่านี้อีกครับก็คือถ้าคุณมีเลขสองนะสี่สองเนี่ยเขาเรียกว่าเออเป็นคู่มิตรเป็นคู่เป็นที่รักถ้าเกิดคุณมีเลขหกเนี่ยอ่าสี่หกอย่างเงี้ยแปลว่าเป็นคู่ขวัญใจคนนะครับแล้วมีไม่ดีไหมไม่ดีก็มีนะครับก็คือดาวมันก็ต้องมีศัตรูของมันนะครับเช่นถ้าเกิดมีเลขศูนย์อยู่ในช่องนี้อย่างเงี้ยสี่ศูนย์ก็แทนที่จะเจริญก็กลายเป็นว่าไม่เจริญละนะครับความลับรั่วไหลนะครับเกิดความเสียหายเกิดความผิดพลาดนะครับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความนะสี่แปดก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าช่องความเจริญคุณมีเลขหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่รู้ผมพูดแล้วคุณยังงงๆฟังไม่รู้เรื่องนะครับคุณต้องหยุดคลิปนี้แล้วก็ออกไปเช็คก่อนนะครับว่าดาวอยู่ในช่องไหนบ้างอย่างน้อยควรจำให้ได้ว่าของตัวเองมีดาวช่องอะไรบ้างนะครับมันจะอยู่ข้างในดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งอาทิตย์หมายเลขหนึ่งเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งช่องความเจริญเหมือนกันเดือนนี้ดาวมันจะมารวมอยู่ช่องเดียวกันเนี่ยสี่ดาวด้วยกันดังนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยหนึ่ง สี่ สาม หกรวมอยู่ช่องเดียวกันนะแปลว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเดือนนี้มีดาวมารุมมาตุ้มอยู่ในช่องความเจริญเนี่ยสี่ดาวอันนี้ดาวที่สองนะก็คือดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์เข้ามาเนี่ยครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สังเกตไหมครับผมจะพูดวันที่ด้วยเสมอเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวแต่ละดวงส่งผลไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยเวลาเราฟังเนี่ยเราจะรู้ว่าเรื่องนี้ส่งผลในกรอบระยะเวลาเท่าไหร่อาทิตย์เนี่ยคือเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความเป็นผู้นำภาวะความเป็นผู้นำการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะครับพออาทิตย์เข้ามาในตำแหน่งความเจริญเนี่ยก็แปลว่าแสงมันส่องมาแล้วอาทิตย์คือเป็นดาวที่สว่างที่สุดแล้วบนท้องฟ้าใช่ไหมครับเวลาอาทิตย์มาเนี่ยกลบแสงดาวดวงอื่นหมดครับฉะนั้นผู้นำมีได้คนเดียวช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความกล้ามากขึ้นเรียกว่ากล้าคิดกล้าทำกล้าพูดแล้วก็ ความกล้านี้เนี่ยมันไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะคือตัดสินใจแล้วมันถูกที่สำคัญมันคือตรงนี้แหละเพราะว่ากล้าแบบผิดๆกล้าแบบโง่ๆนี่ไม่ได้นะไม่มีประโยชน์นะแต่กล้าในครั้งนี้เนี่ยมันถูกเว้ยเออนะครับแต่มันจะไม่ถูกถ้ามีดาวประจำตัวอยู่ในช่องนี้เป็นเลขสามนี้ซวยเลยนะครับกล้าผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะแต่ถ้าเกิดมีเลขเก้านะอันนี้เลยโคตรดีเลยนะครับเขาเรียกว่ากล้าแล้วเนี่ยได้โชคสองชั้นเกียรติยศชื่อเสียงโดดเด่นขึ้นนะครับนะแบบนี้เป็นต้นนะงั้นต้องรู้นะว่ามีดาวประจำตัวอยู่ในช่องความเจริญหรือเปล่านะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสามดาวอังคารหมายเลขสามดาวอังคารเนี่ยก็เข้ามาในช่องเดียวกันนะอย่างที่บอกไปนะครับเดือนนี้มันเข้ามารวมกันสี่ดาวนะสามเข้ามาเนี่ยส่งผลตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สามคือความกล้าขยันการลงมือทำความไม่ย่อท้อลุยไม่คิดอะไรเยอะดังนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณลุยหนักมากสิบห้ามกราถึงยี่สิบสามกุมภาเนี่ยคุณลุยไม่หยุดมีความมุ่งมั่นมีความขยันมีความกล้าหาญมีการลุยงานมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็มาพร้อมความใจร้อนด้วยดังนั้นเนี่ยลุยสำเร็จช่องนี้ต้องมีเลขเก้าลุยไม่สำเร็จช่องนี้มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์นะครับอันเนี้ยต้องไปดูละนะว่าตัวเองมีเลขอะไรอยู่ถ้ายังไม่รู้เนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนดูให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยฟังดวงไปเนี่ยฟังแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยครับไปดู Netflix สนุกกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้หล่อเท่าพระเอกซีรีส์นะแล้วเนื้อหามันก็ไม่ได้เนื้อหาที่สนุกสนานแบบในละครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรฟังให้ได้ประโยชน์นะครับการฟังดวงเนี่ยคือการฟังเพื่อเอาไปวางแผนชีวิตไม่ได้ฟังเพื่ออยากจะฟังสิ่งที่อยากได้ยินนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาฟังผมหรอกนะครับนะฟังใครพูดก็ได้นะครับนะแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะคุณฟังในสิ่งที่คุณอยากได้ยินไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะคุณต้องแยกแยะด้วยคุณต้องอย่าอยู่ในโลกความฝันอยู่ในโลกความจริงด้วยใช่ไหมนะต่อไปนะครับดาวศุกร์ครับหมายเลขหกย้ายเข้ามาในตำแหน่งช่องความเจริญครับเป็นดาวดวงที่สี่ที่ย้ายเข้ามาในช่องเดียวกันส่งผลวันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ใช่ครับฟังไม่ผิดมันมาวันเดียวกันเลยสามมาปุ๊บไม่นานหกมันตามมาทันทีก็หกหมายถึงเรื่องของเสน่ห์ความรักการเงินเข้ามาในช่องความเจริญก็มีสองอย่างที่มากขึ้นคือเสน่ห์มากขึ้นหรือเงินมากขึ้นนะเลือกเอานะครับบางคนอาจจะได้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมีดาวรองรับอยู่ที่ดีเช่นมีเลขสองอยู่เป็นหก สองมีเลขสี่อยู่เป็นหก สี่อย่างเงี้ยนะครับมีเลขสามอยู่เป็นหก สามแบบนี้คือดาวกลุ่มดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะให้ผลพอกพูนเพิ่มพูนขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเลขศูนย์อยู่มีเลขเจ็ดอยู่อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยก็คือแย่ลงครับเพราะว่าหกศูนย์ศูนย์หกแปลว่าคู่เงินรั่ว หกเจ็ดเจ็ดหก แปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้ดาวประจำตัวเนี่ยคือจะบอกว่าแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะก็จะรู้แค่ว่าหกเข้าความเจริญมีเสน่ห์มากขึ้นได้ทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นได้มากได้น้อยแล้วแต่ละครับปิดท้ายนะครับดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวพุธหมายเลขสี่ดาวพุธหมายเลขสี่เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานนะครับก็เคลื่อนที่มาจากตำแหน่งความเจริญมาที่การงานส่งผลตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมอยู่ไปจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนครับก็อยู่ยาวเลยพุธคือการเจรจาต่อรองสื่อสารนะครับดังนั้นพุธเข้าการงานก็สื่อสารแล้วได้งานสื่อสารแล้วได้โอกาสทางธุรกิจนะหรือว่าได้พบปะกับคนที่สื่อสารกันแล้วเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงานมากขึ้นเรียกว่าแบบนั้นนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายในเดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับยังเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพูดถึงลัคนาราศีพฤษภไม่ใช่ราศีพฤษภนะครับถ้าคุณราศีพฤษภเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนลัคนาอื่นก็ได้คุณต้องไปฟังคลิปให้ถูกต้องนะครับเพราะลัคนาได้มาจากเวลาเกิดครับไม่ใช่ได้มาจากวันเกิดแบบที่เข้าใจทั่วๆไปดังนั้นเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ฟรีครับที่ ไลน์ แอท ซินแสนะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ใช้โค้ด สี่ห้าหก ผูกดวงฟรีได้ทันทีครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์นะครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา